สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับเพื่อนๆครับ ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือการก็คือการเตรียมดินนะฮะ เตรียมดินเพื่อจะปลูกเห็ดเฟืองนะครับเพื่อนๆนะฮะ อันนี้ผมก็ได้จุดต่อเฟืองแล้วนะครับ เห็นบ่ครับใหม่ๆนะครับเพื่อนๆครับ ใหม่ๆนะฮะ ผมได้จุดต่อเฟืองออกแล้วนะครับ พอดีผมก็มาตัดก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ผมเอาเครื่องมาตัดนะครับ กับหลานนะครับ สองคนนะครับ ประมาณใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงครับ แล้วเลยนะครับ ประมาณไร่หนึ่งนะฮะ ไร่เศษๆนะครับ คิดว่าประมาณไร่กว่านะฮะ เพื่อที่ปลูกเห็ดฟางนะครับ เราก็ต้องเตรียมดินนะฮะ ตัดแล้วผมก็พักไว้สามมื้อครับ ผมก็มาจูดนะครับ จูดแล้วผมก็จ้างรถไถนะครับ รถไถใหญ่เพิ่นมาปั่นให้นะฮะ ปั่นเพื่อปีนดินขึ้นมาจังซี่ครับเพื่อนๆ เห็นบ่ครับเพิ่นปีนดินให้ขึ้นมาจังซี่นะฮะ เพื่อเฮาสิตากดินนะฮะ ก่อนที่ปลูกนะฮะ นี่คือการเตรียมดินเพื่อปลูกเห็ดเฟืองนะฮะ ตากดินไว้อีกครับ ประมาณสามมื้อถึงสี่ถึงอาทิตย์หนึ่งนะฮะ สามมื้อถึงอาทิตย์หนึ่งเขาก็เอาปูนขาวมาโรยเลยนะครับ ปูนขาวมาโรยเขาก็ตีดินปลูกได้เลยนะครับ เตรียมแปลงนะครับก็บ่มีหยังหลายนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ เตรียมแปลงดินนะครับ เพื่อปลูกเห็ดฟางครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเบิ่งนะฮะ ผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะฮะช่องคนขยันครับ ไม่มีวันจนครับ ครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ